ท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมา เยี่ยมคุณสำเริงกับแพนเค้กสวัสดีคุณสำเริง
การเจ้าค่ะ
โอ้โห พอพบสุขสุดยอด เป็นยังไงมีความสุขไหมทุกวันนี้
มีความสุขตามสภาพเจ้าค่ะ
ดูหน้าตาอิ่มเอิบ
อ้วนขึ้นเจ้าค่ะสุขภาพร่างกาย
<laughs> มีความ คนมีความสุขเลยคนอ้วนใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ไปเดี๋ยวพาสำเริงไปเยี่ยม Khok Nong Na แพนเค้กท่านผู้ชมครับ สุดยอด ดูสิน้ำโอ้ยน้ำมันคือใสเถอะล่ะ
น้ำมันหลายปีแล้วเนาะ
Khok Nong Na ธนาคารน้ำ เราเข้าปีที่10แล้วไม่ใช่เหรอพวกเรา
ย่างปีที่10เจ้าค่ะ
อีก2 เดือนใช่ไหม
เจ้า
เอ๊ะเมษาวันจอบแรกเมษาอะไรนะ
เราขุดวันที่16 เมษายนค่ะ
16 เมษา2558
เจ้าค่ะ
หลวงพ่อจำได้โอ้โหเนี่ยท่านผู้ชมครับอีก2 เดือนจะครบ10 ปี
จ้า
อุ้ยดูสิต้น นี่ต้นอะไรนะเนี่ย
ไหนเจ้า
นี่
อันนี้มะยมหอมมะยมหอม
โอ้มะยมต้นยมหอมปาดที่โทษท่านผู้ชม โอ้โห ดูสิครับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ Khok Nong Na ดาราโมเดล โดยมีคุณสำเริงอยู่ข้างๆด้วยครับเนี่ยเห็นไหม ท่านผู้ชมครับท่านจะสังเกตเห็นว่าเนี่ย อุโมงค์ต้นไม้สวยงามแต่คนข้างๆดูสิท่านผู้ชม เบิ้งพวกข้างๆพวกเพิ่นบ่อยากเสียให้เสียหน้าเพิ่นว่า บ่อยากขุด มีแต่ความแห้งแล้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งติละครับนี่ บ่อยากเว้าบ่อยากวิพากษ์วิจารณ์เนาะ แล้วแต่ไผมักไผเศร้าว่าต่อไปนี่เป็นยังไงเห็นแล้วเป็นยังไงคุณ
ยอดครับหลวงพ่อ
สุดยอดไหม
สุดยอดครับ
นี่แหละครับคือ Khok Nong Na
ของคุณแพนเค้ก
ใช่เดี๋ยวไปดูของคุณแพนเค้กใกล้ๆครับ วันนี้คุณสำเริงศรีโกตเพชรครับ ผู้ดูแลนางสาวสำเริงจะไม่ใช่ป้าครับ ใช่ผู้มีความสุขที่สุด ด้วย Khok Nong Na ว้าว สวยงามมากครับดูอุโมงค์ต้นไม้ นี่คือทางเชื่อมต่อของคุณสำเริงศรีโกตเพชร แพนเค้กเขมนิจจามิกรและบอยพิษณุนิ่มสกุลใช่ไหมลูก
ใช่เจ้าค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดู พลอย
ใช่ค่ะ
พิษณุนิ่มสกุล
ที่แพทเค้ก
สวยงามมากท่านผู้ชมอุโมงค์ต้นไม้ โอ้ยเย็นสบายครับตอนนี้ โอ้ว้าว เย็นสบายเวลาเดินเข้ามาในอุโมงค์ต้นไม้ครับท่านผู้ชม เนี่ยประมาณ25 องศา นะครับ ติ๊ก เช็คอุณหภูมิดูสิลูกว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ครับที่นี่ เราตรวจสอบอุณหภูมิ indicator ของความร่มรื่นร่มเย็นท่านผู้ชม ดูสิครับ ป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่าง แพนเค้กเขมนิจจามิกโอ้26เนี่ยท่านผู้ชมขนาดแดดจ้าขนาดนี้นะ แต่เพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ของอุโมงค์ต้นไม้ ดูสิครับ โอ้โหแต่เราต้องดูแลมะพร้าวนะลูก เอาใหม่มะพร้าว ความอุดมสมบูรณ์ ดูสิครับท่านผู้ชม Khok Nong Na ดาราโมเดลของเรานะครับ ป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างตามแนวทางพระราชดำริครับเดี๋ยวเราไปดูของแพนเค้กโอ้โหนี่ยังมีน้ำอยู่นะครับแอ่งน้ำไม่เคยแห้งครับแต่ตรงนี้ถึงแม้จะแห้งไปเยอะ แต่ก็ยังอุดมสมบูรณ์ด้วยคลองไส้ไก่นะครับ ไปนู่นหล่อเลี้ยงนะครับ นี่คือที่ของแพนเค้กเขมนิจจามิกรครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเดินไปดูของอ่ะไปถ่ายรูปกับต้นโอ้โห10 ปี ดูสิครับ10 ปีงามหลาย <laughs> ดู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 ว้าว นี่แหละครับท่านผู้ชม ความอุดมสมบูรณ์ผู้ชมครับ เดี๋ยวพาไปดูของแพนเค้กข้างในลึกๆ แล้วก็ของบอยด้วยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดู เดินเข้ามาก็เกิดความอุดมสมบูรณ์อย่างนี้ครับท่านผู้ชม นี่คือป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างตามแนวทางพระราชดำริ วันจอบแรกที่เราได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์ดรวิวัฒน์สัญญกำธรนะครับโดยอาจารย์โก้ อาจารย์พิเชษฐ์โสวิทยสกุลจากลาดกระบังท่านเป็นคนออกแบบเอาไว้หลวงพ่อดรสังคมเป็นคนดูแลหน้างานการขุดนะครับ นี่คือ Khok Nong Na นะครับ Ground Water bank Khok Nong Na ธนาคารน้ำปีนี้แห้งแล้งมากแต่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์และก็ Khok Nong Na ดาราโมเดลของเรายังมีน้ำหล่อเลี้ยงความชุ่มชื้น ซึ่งอีกไม่นานก็จะฝนก็จะมา ดังนั้นที่นี่ป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่าง ตามแนวทางพระราชดำรินะครับนี่คือตรงนี้ของบอยพิษณุครับท่านผู้ชม ติดกัน อย่างที่ท่านเห็นอยู่ว่ามีน้ำหล่อเลี้ยงนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ มีใบไม้ปกคลุม เกิดความชุ่มชื้นระมัดระวังไฟนะลูก ไฟป่า เห็นไหมพอเรามองทะลุไป ป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างเนี่ย มันจะมีกินมีอยู่มีใช้ และได้รับความร่มเย็นครับ แต่พอต่อเนื่องของเราเนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะไม่มีป่านะครับ ไม่มีความอุดมสมบูรณ์เหมือนของบอยพิษณุกับของแพนเค้กครับ ดูสิครับ คนที่ทำนาก็ทำนาอย่างเดียวเป็น monocrop ครับ คือทำนาอย่างเดียว ก็จะไม่มีความอุดมสมบูรณ์แบบของพวกเราเห็นไหมฮะนี่ของบอยพิษณุก็จะมีป่ามีนา อย่างที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังว่าเราแบ่งพื้นที่ มีน้ำ 30% มีนา 30% แล้วก็มีป่าอีก 30% แต่เราปลูก 5 ระดับก็กลายมาเป็นป่า 150% เห็นไหมครับ นี่คือแนวคิด คอนเซปต์ของโคกหนองนาธนาคารน้ำป่า3อย่างให้ประโยชน์4อย่างตามแนวทางพระราชดำริครับ อุดมสมบูรณ์มากท่านผู้ชม อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่า ความร่มรื่นร่มเย็นเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เราได้รับความร่มรื่นร่มเย็น แต่มันทำให้โลกร่มเย็นเห็นไหมฮะเพราะความเสียสละ หรือการทำตามแนวทางของพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ท่านได้วางแบบแผนไว้ให้พวกเรา นะครับคือแบ่งพื้นที่ 30 30 30 10เนี่ยซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดู ใกล้ๆมีกระท่อมของแพนเค้กด้วยนี่ วันนี้ได้ข้าวส่งไปให้แพนเค้กหรือยัง มีข้าวมี หน่อไผ่ไม้ไผ่อย่างต่างๆดูสิครับตอนนี้ ถึงแม้ใบไม้จะหล่นนะครับก็เป็นธรรมชาติของมัน แต่ใบไม้พวกนี้ก็จะกลายมาเป็น fertilize เขาเรียกเป็นปุ๋ยย่อยสลายเป็นปุ๋ยเกิดความอุดมสมบูรณ์ ขึ้นนะนี่คือ เป็นไงครับป้ายแพนเค้กเขมนิจจามิกรครับ เขมนิจจามิกร แม่หน่อยเคยมาที่นี่ปีละครั้งครับท่านผู้ชม หลังจากโควิดก็ไม่ค่อยได้มานะครับ สวยงามมากครับ นู่นกระท่อมกลางป่า เห็นไหมครับ กระท่อมน้อย <laughs> นะครับ แล้วก็ให้ทาง เครือข่ายศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ดูแลอยู่นะครับ พอแพนเค้กมากับแม่เราก็มาทำความสะอาด พร้อมที่จะพักผ่อน ดูสิครับมอง ไปด้วยความอุดมสมบูรณ์
นี่ที่พักของคุณแพนเค้กใช่ไหมครับพ่อ
ติด เชื่อมต่อกับ ของคุณบอย พิษณุนิ่มสกุลครับท่านผู้ชม นะครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ หลวงพ่อเปิดต้นไม้ไว้บริเวณนี้นะฮะเมื่อก่อนเป็น กระท่อมของคุณบอยแต่ตอนนี้ก็ผุพังไปตามกาลเวลาครับ10 ปีผ่านไป ดูสิครับต้นไม้อุดมสมบูรณ์ นะครับเกิดความร่มรื่นร่มเย็นนะครับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของ Khok Nong Na ดาราโมเดลครับท่านผู้ชมครับ วันนี้หลวงพ่อพามาเที่ยวมาชมจนอิ่มเอมใจ สาธุขอบคุณทุกท่านทุกคนขอเจริญพร